สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตระหนักถึงปัญหาความยากจนของอาณาประชาราษฎร์ ในการเข้าถึงซึ่งบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเป็นอย่างดี ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการประยุกต์ใช้ศาสตร์แขนงต่างๆกับองค์ความรู้ด้านกายภาพบำบัดมาบูรณาการกัน เพื่อรักษาและป้องกันส่งเสริมฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้เจ็บป่วยให้ดีขึ้น เกิดเป็นการพัฒนาพื้นที่บริการนวัตกรรมสุขภาพเพื่อช่วยเหลือผู้พิการให้สามารถใช้ชีวิตได้เชกเช่นเดียวกับคนปกติทั่วไป ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยผู้ป่วยและผู้พิการ ทรงสนับสนุนให้จัดตั้งสถาบันและศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกภูมิภาคของประเทศ และยังทรงติดตามผลความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย และงานวิจัยทางกายภาพบำบัดสมัยใหม่มาโดยตลอด ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือดูแลเด็กที่มีความพิการซ้ำซ้อน เกิดเป็นโครงการสนองพระราชดำริเก้าอี้สุขใจ และโครงการรองเท้าคู่แรกเพื่อช่วยเหลือให้เด็กพิการซ้ำซ้อนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ดีขึ้น โครงการกายภาพบำบัด และโครงการรถสิริเวชยาน เป็นการบำบัดรักษาและนำส่งผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลในชนบท ที่มีปัญหาทางการเคลื่อนไหวเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเดินทางไปสถานพยาบาลได้ด้วยตนเอง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ จากน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นที่ต้องการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรของประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีการมอบหมายให้คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล รับผิดชอบในการจัดการศึกษาฝึกอบรมให้แก่นักกายภาพบำบัดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยเป็นประจำทุกปี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เจ็บป่วยยากไร้มาอย่างยาวนาน ก่อให้เกิดประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์ สภามหาวิทยาลัยมหิดล จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชากายภาพบำบัดแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ และเพื่อสวัสดิมงคลอันสูงสุดแก่คณะกายภาพบำบัด และมหาวิทยาลัยมหิดลสืบไป
ชาวมหิดล รวมพร้อมกมลพร้อมใจผูกพัน มานะจำนงพระวงศ์สำคัญ รวมขวัญชาติไทย